ดูนี่
ชิดๆทั้งนี้ครับมาเพราะเดินได้หน่อย
พวกพันธุ์มันมาจากไหนครับ
ซื้อมาครับ พวกดกมาก ปกติเป็นพวงเลยนะพวง10 กว่าลูกนะ เดี๋ยวผมจะตอนลงไปลงฝั่งโน้นละ
นี่แป้นพิจิตร
ครับแป้นพิจิตร
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5 ปีครับ เนี่ยดกมากเลยเนี่ย
จับลุงดูหน่อยครับลุงมาดูหน่อย
นี่ครับดกมากๆครับ ถ้า
นี่กี่ปีแล้วครับ
อันนี้5 ปีครับถ้าปกติเนี่ยเขาจะเป็นพวงหนึ่งพวงหนึ่งก็ประมาณ10 15 ลูก
ครับ
ถึง20 ลูก
ปลูกยากไหม
ถามว่ายากไหม มันอยู่ที่การดูแลและเอาใจใส่นะ ปลูกต้นไม้ทุกอย่างนะ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่แล้วก็ การให้น้ำสม่ำเสมอแล้วมะนาวเนี่ยจะไปลดโคนต้นเนี่ย มันตายหมดอ่ะ ต้องรอบครับ ต้องลด
เดินรถรอบ
รอบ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 โคนต้นเขาเวลาให้ปุ๋ยก็เหมือนกัน อย่าไปให้ตรงโคนต้องให้ รอบรอบนอกรอบ
อันนี้ได้ขายหรือยังครับเนี่ย
โอ้ มีรถมาเอาประจำเหรอครับ
แป้นพิจิตรเลย
ครับแป้นพิจิตร แบบนี้คือมีเม็ดแต่มันมีแป้นพิจิตรอีกพันหนึ่งที่ไร้เม็ดอ่ะ
ครับ
ผมยังไม่ได้พัน
กี่ต้นครับเนี่ยลุง
100 กว่าต้นครับ นี่มาดูทางนี้ครับเนี่ย
ระยะห่างมันเป็นยังไงฮะลุง
ฮะ
ระยะห่าง
ระยะห่าง3 เมตรครับ
ระหว่างต้นใช่ไหม
ครับ3 เมตรเนี่ยครับ เนี่ยต้องมาชมอย่างเงี้ย จะรู้ว่าดกมากๆ
โอ้ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า100
ครับ
ต้นนี้ต้องมีเป็น100ลูก
เป็นพันครับไม่ใช่เป็นร้อย
เป็นพันลูกเลยเหรอ
ครับ
โอ้ แล้วนี่มะนาวอายุกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ มะนาวได้2 เดือน นะพอเดือนที่3เราจะเริ่มเก็บละ พอตอนนี้ลูกมันยังไม่ใหญ่ถ้าลูกมันโตมันจะใสเปลือกจะใสๆนะ ถ้าเปลือก
แต่ขนาดนี้มีน้ำหรือยังครับลุง
มีแล้วกินได้แล้วครับแต่มันยังเม็ดมันยังเม็ดมันยังอ่อนอยู่ยังไม่แก่จัด นะ แต่ถ้าจำเป็นจะกินก็คือ ลูกค้าต้องการบางทีเราก็ขายครับ
แล้วต่างจากมะนาวพื้นบ้านยังไงครับ
น้ำมันจะเยอะกว่าครับแล้วก็หอม
มีน้ำมีนวลมี
นะ ครับ
แล้วก็หอม
ก็ หอมรสชาติดีกว่าและได้น้ำเยอะกว่ามะนาว
เปลือกบางกว่าได้ไหม
มะนาวบ้าน เปลือกมันจะหนาเนาะแต่ตัวนี้เปลือกมันจะบางกว่า
อันนี้ใส่ส้มตำนี่เรียกว่าสุดยอดเลยนะ
ครับ
คั้นน้ำกินก็ได้
ครับ
5 ปีแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ต้นหนึ่งเป็นพันลูกเลยนะ
ครับ
ศัตรูมันมีไหมครับ
มีพวกแมลงแคงพวกเขาเรียกแทงเกอร์พวกอะไรพวกเนี้ย
อืมลงขาไป กี่ต้นนะตอนนี้กี่ต้น ปลูกไว้กี่ต้นนะ
100ครับ
100
ครับแต่เดี๋ยว
เป็นหมดไหมติดหมดเลยไหม
ติดหมดทุกต้นแล้วครับแต่เดี๋ยวย้ายจะตอนกิ่ง ข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามไปฝั่งสระเล็ก
แน่นเกินไปไหมครับ
ตอนนี้มันยังไม่มีเวลาตกแต่งมากครับถ้ามีเวลาตกแต่งมากมันก็จะสวยงามกว่านี้ ทางเดินไม่เริ่มจะไม่ค่อยมีละ
ดูต้นนี้สิ เดี๋ยวนะ
ครับ
เป็นแป้นพิจิตรทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมแป้นพิจิตรทั้งหมดแล้ว ก็มีมะนาวแป้นอยู่2-3 ต้นครับตรงกลางๆอ่ะ
จะแซมไป
ครับแซมไปกินแป้นทาง ภาคกลางเขาที่เขานิยมกินนะเนาะ มีผักติ้ว
ติ้ว ติ้ว
ติ้ว ติ้วส้ม เอาไว้แกงใส่เห็ดใส่อะไรอ่ะ ต้มกงต้มไก่ได้หมดอ่ะ
สรุปแล้วในนี้ในสวนมีไม้สักกี่พันมีกี่ชนิดกี่พันก่อน ประมาณนั้นก็ได้ครับ
ประมาณ
ปลูกไปเรื่อยถูกไหมปลูกไปเรื่อย
ปลูกไปเรื่อยๆทั้งของป่าทั้งผักตุ้งผักสาบอะไร ก็เป็น ร้อยกว่าชนิดหรอครับ
อยากกินอะไรก็ปลูกงี้หรือเปล่าครับ
ก็ปลูกบ้างแล้วก็มีโครงการขยายพันธุ์ไว้บ้างเพราะว่าอนาคตมันจะไม่มีแล้วครับ
แล้ว ในพื้นบ้านเราเนี่ยที่อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครเนี่ย พืชพันธุ์ที่มาลงพวกนี้เราจำกัดไหมว่าต้องเอามาลงอะไรยังไงหรืออยากลงอะไรก็ลง
ผมไม่จำกัดครับ คือไอ้สิ่งไหนที่มันหายากๆเราพยายามจะหามาปลูก
เอาอย่างเขาปลูกไม่ได้เงี้ยเรามาปลูกได้ไหม
ก็ผมก็ลองไง
ได้ไหม
ก็ปลูกแล้วมันก็ขึ้นไง
เช่นอะไรครับ เช่น
ก็หลายๆตัว นะ พวก ตะลิงปิงเขาว่าโอ้มันสู้นี่ไม่ได้ผักหวานนี่สู้ไม่ได้
ยาก ครับ
กับผลสุดท้ายปลูกมาเนี่ยมันก็
ได้กินแล้ว
ได้กินละ
ผักหวานนี่ต้อง เคล็ดลับก็คือมีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงครับ
ต้นมะขามไม่หวังมะขามเทศเราหวังให้ไปเลี้ยงต้นผักหวาน
ครับผม
อ๋อครับ ฉะนั้นว่าใครทำอย่างนี้ก็ รอด
รอดทุกคน
ที่ไม่รอดเพราะว่า ตัวเขาเองไปด้วยตัวเองไม่ได้
ไม่ ใช่
หากินไม่เก่ง
มันยังไม่โตเลยนะพวกที่ไม่มีพี่เลี้ยงอ่ะลองแล้ว
ครับอ่ะต่อครับตรงไหนดี
ดูสวนหน้าบ้านก่อนครับ
ครับสวนหน้าบ้านอ่ะ
สวนหน้าบ้านเดี๋ยวค่อยแวะมาที่ฟาร์มเห็ดเนาะ
มาประเภทนี้ก็ต้องรู้ เดี๋ยวพาไปชมสวนหน้าบ้าน
เดี๋ยวชมสวนหน้าบ้านก่อน
เอา เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
นะ อันนี้คือ คลองไส้ไก่เล็กๆรอบบ้านเนาะ
ขุดคลองไส้ไก่ไว้
ครับผมเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเนี่ยนี่ไง
อืม อันนี้เราทำตาม
คืออาศัยความชุ่มชื้นครับ
ให้ชุ่มชื้น
ครับมาพอใครไปใครมาแล้วก็เขาก็จะได้ชื่นชมไง
อ๋อ มีคลองไส้ไก่เนาะ
ครับมีของไส้ไก่มีอะไร
อืม
พวก ดอกมงดอกไม้บ้าง อันนี้แมงลัก
ตอนนี้ต้นแมงลัก
ครับผมแมงลัก
สวนครัว
สวนครัว ไปแถมตอนขายเห็ด <laughs> แถมลูกค้า อันนั้นกล้วยหอม
นี่ได้ไปตลาดกับเขาบ้างไหมเนี่ยไปซื้อพวกผักอะไรมันไม่ได้ไปแล้วมั้งเนี่ย
ช่วงแรกๆ ไปขายของครับที่ตลาดสกลนครพอเริ่มลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วตอนเนี้ยไม่ต้องไปเลย
อ่ะ ไม่ต้องเอาไปเร่ขายแล้ว
ครับ อยู่กับบ้านเขาก็มา
อืม
แล้วก็มีแม่ค้ารถพ่วงมารับไปขาย
อันนี้ก็ปลูกพวก สวนรั้วกินได้
รั้วกินได้แล้วครับมีฟักทองยอดเยิดก็แจกชาวบ้านเขากินครับ
อันนี้ต้น
อันนี้จันผาครับ
จันผาเขาปลูกยากจัง
ครับแต่ผมขยายไปเยอะละขยายไปข้างหลังได้เป็น20
อ๋อ
กว่าต้นละ
อ๋อเป็นไม้เมืองหนาวเนาะ
ครับ
ไม้เมืองหนาว อ๋อก็ต้องมาดู ครับ
ครับพวกทูน
มีขนุน
เขาเรียกเป็นก็เป็นบอนชนิดหนึ่งนะแต่มันกินกับส้มตำส้มอะไรอร่อยนะแกงก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกทูนนะทางภาคเหนือเขาเรียกทูนนะ
ที่กินกับส้มตำ
ครับเนี่ย ใหญ่ๆสมบูรณ์มาก
ครับ
สวย
ข้างหน้านี่ก็เป็นสวนครัวรั้วกินได้
ครับผม เชิญที่ฟาร์มเห็ดครับ
อ๋อ เห็ดนี่ทำนานหรือยังครับ
ผมทำมา4 ปีครับนี่เข้าปีที่5
ทำหมายความว่า เป็นผลผลิตแล้ว
ครับ
เป็นเห็ดอะไร
เห็ดฟางครับผม
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้
อ๋อลงนี้
เปิด หน้าลงหลังลงเลยแม่
อันนั้นป้าจิน
ปลาจินครับผม
ป้าจิน
คู่หูครับ
โอ้โห ไปเจอกันช่วงโควิด
คู่ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะพรหมลิขิตโควิดพามา
ใช่ครับ
นะไม่ใช่มีแต่เรื่องร้ายเนาะเรื่องดีในชีวิตเราก็มีเนาะ
ครับผม
โควิดไม่มาเราก็คงจะไม่ได้มาทำสวน
ครับ
เป็นโรงเรือนแบบเขาเรียกแบบปิดหรืออะไรยังไงฮะ
เป็นแบบโรงเรือนครับเมื่อก่อนทำกองเตี้ยใหม่ๆทำกองเตี้ยทำกับพื้นพยางปูแล้วก็คุม
เหมือนปลูกผักนี้ใช่ไหม
ครับมันเหนื่อยครับแล้วก็ดูแลมันคุมอากาศคุมอะไรลำบาก
อืม
และอีกอย่างหนึ่งมันต้องใช้ฟางเยอะ
อืม
เนาะ มันก็ มาเปลี่ยนเป็นระบบเป็นโรงเรือนครับผม
อืม
สร้างโรงเรือนคือมันจะใช้ได้ยาวนาน ตอนนี้ก็เห็ดก็เริ่ม ออกโชว์ตัวละ
อืม
ดูอีกโรงไหมหรือดูแค่นี้
ลงนี้ก็ได้ลงใกล้ๆ
อันนี้คือเริ่มเป็นแล้ว
ครับเริ่ม ตัดใย2 วันเริ่มจับเม็ดแล้วครับ เริ่มโตละอีก2 วันก็น่าจะได้ออกตลาดละ
ครั้งหนึ่งนี่เราใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเก็บ
10 กว่าวันเองครับ